โจ๊ะโจ๊ะ
เออ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Garena Free Fire วันนี้เราจะมาทำภารกิจวิ่ง เดอะแฟลช นะฮะ
ของเคลลี่
ง่ายๆ ของเคลลี่ง่ายๆเลยนะฮะ ไปเริ่มกัน
เราต้องมาลงที่เกาะสวรรค์นะครับ เพื่อจะเก็บระยะทางแบบรวดเร็ว มันจะลงได้สองที่นะครับหอนาฬิกากับ
เปลี่ยน ตอนนี้มาที่อู่เรือ
อู่เรือ มันจะมีเครื่องดีดอยู่นะครับ เราจะใช้เครื่องดีดดีดไปดีดมานะ
ดิดไปดิดมาเพื่อโดนคนยิงตาย เราไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ใช่แรงเดี๋ยวผมจะเป็นคนไปคนแรกนะที่ยังตาย เราจะไม่ฟาร์มของนะฮะ เราแค่จะฟาร์มยา เดี๋ยวผมไปคนแรกนะ
ไปเลยที่
กะระยะทางโอ้ไม่ตรง มีคนด้วย มีคน มีคน เออโดนยิงแอบแป๊บปั๊มยา มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็นแป๊บอย่าห้าวไอ้หนุ่ม
มีปืนเรือป่ะ
น่าจะไม่เหลือ
ไหนอยู่ตรงไหนโชคปะ
อยู่ตรงนู้นนะเฮ้ยติด
เขาบอกว่าให้ ก็ให้เลยไป
ติดเลยอะ แล้วหนูลดปะ
เลยเลย
เดี๋ยวปรับอีกที เขาปรับได้ไงอ่ะ
อืมส่ง
ตรงปะ ตรงนี้
เลยใกล้เคียงใกล้เคียง
วิ่ง วิ่งไว้หน่อย
นอกจากการวิ่งเราก็ยังมีขับรถอีกนะครับที่ทำได้ แล้วก็โดดไปโดดมาเนี่ยครับ
เอาปะจะ เออ มันติดมันติด เลย เลย
เลย
เลยพอดีพอดี ยอมวิ่งลงมาหน่อยก็ได้
อืม
เมื่อกี้หนูปรับพอดีแล้ว โอ้โห ลงมานี่ วิ่งรอบแมปมาได้พอดีอะ
ไม่แซงเฉย
ผมไม่แซงนะ พอดีพอดี เอ้ยพอดีพอดีพอดี อย่าเปลี่ยนนะ
เลย
เอ้าลุงเปลี่ยนเหรอ เมื่อกี้มันพอดี
อืม อ๋อ พอดีไหม
อันนี้ไม่พอดี ผมปรับมาเลยเมื่อกี้มันพอดี พอดีป่ะ
อืม ต้องปรับไปทางนั้นหน่อยหนึ่ง
โอ้โห มันประมาณนี้
ไม่ไปอีกไปอีกไม่ใช่เดี๋ยวติดเคน
ไม่ติดไม่ติด เนี่ย ปกกี้ปับดีอยู่
ไม่ปรับไปทางนี้หน่อยเออนั่นแหละ
ไม่มีคน เหลือ ไม่ได้ไม่ได้ ได้ไหม
อืมพอดีเลยเป๊ะเลย
พอดีป่ะ บอกแล้ว
โอ้ลงพอดีเลย
ลุงต้องปรับฝั่งนั้นอีก บอกแล้ว
หน่อยเดียว
สูงกว่าหน่อยหนึ่ง
ต้องสูงต้องสูง
สูงละลงละ
เกือบแล้ว
โอ้โหมาอยู่ตรงนี้เลย
อีกหน่อย ไม่ต้องปรับแล้วนะอันเนี้ย
ฝั่งนี้ไม่ต้องปรับแล้วเลือกฝั่งนู้น
อืม
ขอไปก่อน
เดี๋ยวผมปรับนะ ลงเครื่องพอดี โอ้ยเอาไว้หน่อย ทิศทางได้แล้ว สูงขึ้นอีกหน่อย
อ่ะสูงกว่าเดิม หน่อยหนึ่ง โอ้โหเลยเลยเลย ต้อง
เลยอ่ะ
เลยเลย มันเลย ลงอีกหน่อย พอพอ ได้ไหม
อืม อืมปรับไปทางซ้ายหน่อย
เมื่อกี้หนูปรับ ตรงหน่อยหนึ่งอะแต่มันเลย อย่าอย่ามาแซงผมเลยพี่ อย่ามาแซงผม
ไปยัง
เออ
ที่เดี๋ยวโดนยิง ใช่ไหม
ไม่ได้
บอกให้สูงสูง
มียาเปล่า
โอ้เกือบ
ต้องปั๊มยาด้วยนะ
ไปขับรถเอา
แน่ มาแย่งผมนี่คุณนี่นะ
ไปเอาอีกแล้ว
นี่ เอาละได้แน่
สูงสูงหน่อยเออนั่นแหละ
เออ โอ้โห
ได้ไหม
โอ้โหเลยเลย ติดเคนไว้เนี่ย โอ้โหเลยครับ เลยครับพี่น้อง
เลย
เอ้าอืมอืม
ขับรถขับรถ
ขึ้นรถเลย
ไปเลยเข้าวง วิ่งรอบๆไปเลยนะ
อืม ไปหารถสปอร์ต ขับรอบแมป อ่ะลงขับนะไปแล้ว
ขับรอบๆด้วย
ลุงครับนะ ลุงครับนะ
ไม่เป็นไรไปเลยลงน้ำไปเลย
เดี๋ยวยาว่า
หารถสปอร์ตกันนะครับ
อ่าแบบสไตล์ง่ายๆ เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
เออเปลี่ยน
รถคันนี้มันไม่แรง ขึ้นฟีดป่ะ เย้เย้ เล็บผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 ตัวผมแม่งฟักกิ้งลือ ที่มันเลิฟนาเรียบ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  เรียบผมโคตรวิบวับวิบวับเยียเด้อเอาหน้าตา เยอะจนผมปวดเข้ามา ที่มันเลิฟนาเรียบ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  ยาลากาตี ไม่รู้จะร้องอะไรแล้ว ก็ไม่รู้ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืม อย่าลืมเลยวะ กดกระดิ่งแล้วก็ ก็ แล้วก็นะ กดแชร์ แล้วก็ ช่องเราสองล้านสองพันซับแล้ว ตบมือ เออแปะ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  ก็ ไป คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ต้องพูดว่ารักถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ ไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย โอเค รถแรงนะฮะพี่ รถแรงโอ๊ยชนเลยรถแรงชนอยู่เลย เงี้ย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  ผมอยากได้เคลลี่ร่างใหม่นะเนี่ย ผมก็ต้องเล่นไป ทำไมล่ะ เกมผมฮิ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  เกมผมฮิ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 ตัวกลมแมวฟักกิ่ง
ชนเลย
ขับไปเลย
ข้างหน้า
ไม่รอหรอก
ชนเลย
ขับเลย อ้ารถเราจะพัง โอเค
ขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ
เราไม่กลัวคนนะ ขับก็ขับหนีเลย เรียบ เอารถติด
ดูสิไอ้โดนยิง
รถติด เราต้องตามล่าคนแล้วแหละ ตอนนี้นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนตุยไอ้ มึงมาฆ่ากูตอนนี้ กลับมาดิครับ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 พวกกระโปรงก็มาดิฮะ ก็มาดิครับ อ้า ยอมยอมยอมพี่ผมยอม ผมเจ็บนะพี่
อยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งด้านหลัง
อยู่หลังไอ้วอ
ไม่ใช่ อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะ
แล้วอยู่ในบ้านเหรอ
หนูอยู่ข้างนอกบ้าน ดูของ เย็ด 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 เย็ด
สำหรับภารกิจเก็บเคลลี่ เอาค่าระยะทางก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองไป เก็บดูนะ ง่ายที่สุดก็คือเอ่อต้องมี skin ทนหมอกนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องดีด ดีดไปดีดมาแค่นั้นนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาสอนเทคนิคการเก็บขั้นของเคลลี่นะ ว่ามีอะไรบ้าง